พามาดูหมอกก้อนใหญ่ตอน เจ็ดโมงเช้า ที่ลานจอดรถอโรคยา นะด้านหน้า ลานจอดรถของอโรคยา ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า ค่ะ โอ้หมอกก้อนใหญ่มาก ดูหมอก ใครอยู่ไกลๆอยากมาเที่ยวทางเหนือตอนนี้ก็มาดมหมอกดมอากาศบริสุทธิ์ช่วงนี้นะคะ เชิญเลยนี่หมอกนี่ไม่ได้อยู่บนดอยนะคะนี่อยู่ บนพื้นดินข้างบนนู่นคือดอยสุเทพมองมาเห็นเลย ดอยสุเทพ นี่ค่ะหมอกลงเยอะมาก พามาดูหมอกใกล้ๆเจ้า ดูนี่หมอก หมอกบนดินนะคะนี่ไม่ได้อยู่บนดอยนะ โอ้ยผักบุ้งที่น่ากิน หลังบ้านก็มีเยอะ โอ้หมอกงามมากเลย โอ้ยหอม หอมหมอกมาก โอ้ย ดูหมอก อ๋อมันเป็นหญ้าไงค่ะ ไอของหญ้าตรงนี้ นี่ค่ะเห็นดอยสุเทพบนนู้นไหม นั่นนะคะนั่นดอยสุเทพนั่นดอยสุเทพเห็นนิดๆ โอ้ หอมหมอก หอมหมอก พระอาทิตย์ยังมาขึ้นนะคะตอนนี้เจ็ดโมงเช้า เนี่ยบรรยากาศยังเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาเจ้า หมอก เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นก็หายไปหมดแล้วค่ะ หอมจังเลย สูดหายใจให้เข้าปอดเยอะๆเวลาสูดเข้าไปก็กั้นลมหายใจด้วยค่ะ อืม